ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะ มากินหอยนางรมด้วยกันกับกบนะคะ วันนี้กบไม่ได้ชวนทำอาหารนะคะ พอดี กบอยากกินหอยนางรมนะคะจำได้ไหมเอ่ยว่าครั้งนั้นน่ะกบให้สามีไปซื้อเอ้ยไม่ใช่กบกับสามีไปด้วยกันนะคะ ไปจ่ายตลาดด้วยกันนะคะ ที่กบคลิปนั้นที่กบมีปูหิมะนะคะเพื่อนๆจ๋า กบก็ซื้อ มาชิมนะคะ หอยนางรมนะคะ ที่อัลเบิร์ตสันนะคะ มันสดมากนะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้กบก็เลยให้สามีกบซื้อมาให้กินอีกนะ มันสดจริงๆเพื่อนๆจ๋า แล้วก็แต่วันนี้กบชอบนะ ที่ตัวเขาไม่ใหญ่มาก กบไม่ค่อยชอบหอยนางรมที่แบบมีเป็นขนาดที่ตัวใหญ่มาก กบก็ไม่ค่อยกล้ากินนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ทั้งหมดกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคือจริงๆอ่ะเขาคิดเจ็ดเหรียญนะคะ ไม่ใช่เขา กบไม่แน่ใจว่าเขาคิดยังไงนะ มันมีแค่เขาเขาเขาบอกว่าเขา ราคาตัวละเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะเพื่อนๆจ๋าก็คือตัวละหนึ่งเหรียญนะคะ แต่ว่าเขามันหมดมั้งมันมันเหลือแค่นี้นะคะเขาก็เลยให้มาทั้งหมดนะคะแปดตัวนะ แต่เขาคิดหกเหรียญกว่านะคะเพื่อนๆจ๋าก็ถือว่าโอเคนะคะ น่ากินมากนะคะ ในขณะที่กบพูดไปน้ำลายกบก็ไหลไปนะคะ กบก็ไม่มีผักอะไรนะคะ ก็มีแค่แตงแล้วก็ผักชีนะคะเพื่อนๆแล้วก็ผัก ที่คุณโรสให้กบมาเนาะก็ยังอยู่นะ ส่วนในนี้ก็คือน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มกบก็ปั่นนะคะ อันนี้ก็คือพริกเผาค่ะ อันนี้ก็คือกระเทียมดองนะคะ กระเทียมดองแบบนี้กบจะให้เพื่อนๆดู นี่มันเป็นแบบนี้ กระเทียมดองที่อยู่ในโลแบบนี้นะคะ กบก็เอามากิน แล้วก็หอมแดงนะคะเพื่อนๆจ๋าหอมแดงทอดเนาะ แล้วก็หั่นมะนาวมาเป็นซี่นะคะ ผลไม้ก็มีแตงโมนะคะ วันนี้กบทำกล้วยทอดนะคะ เพื่อนๆจ๋ากล้วยแขกทอดนะ แบบกบชอบกล้วยแขกที่มันมีความแบบกล้วยงอมๆนะคะ แต่สามีกบไม่ค่อยชอบนะ แต่กบชอบกล้วยงอมๆนะคะ เครื่องดื่มก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ของคุณสาก็เป็นสไปซ์นะ วันนี้กบจะเปิดขวดนี้ค่ะ นั่นก็คือน้ำมะม่วงนั่นเองนะคะ วันนี้กบจะเปิดขวดนี้นะคะ ส่วนน้ำพีชกบกินไปหมดแล้วคนเดียว <laughs> พูดไปเหมือนคนแบบขี้เหล้าหรือเปล่า ก็อาจจะมีนิดนึงนะ อะไร
Honey, I'm home.
I'm home อะไรตัวเอง home ตั้งนานแล้วตัวเองอาบน้ำมามา home เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ มาให้มาชวนเพื่อนๆกินหอยนางรมนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ แวะมาทักทายเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มาชวนเพื่อนๆกินหอยนางรมด้วยกันกับกบนะคะ แล้วก็กินกล้วยแขก แตงโมนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าก็มาทักทายนิดๆหน่อยๆนะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆจ๋าที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กบเสมอเลย กบก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจากใจนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋ารักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกเม้นทุกไลค์นะคะ ทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋ากบไปแล้วไปอีกรอบนึง ไปอีกรอบนึง ไปอีกรอบนึง ยั่วเพื่อนๆนะ <laughs> ไปแล้วค่ะ ไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ